ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม ปี 2516 พิมพ์ใหญ่นะครับ ว่าแบบไหนเล่นไม่เล่นราคาเล่นหายังไงนะครับ ข้อมูลที่ผมจะอธิบายต่อไปเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผมก็ไปศึกษามาจากพี่ๆนักเล่นนะครับ แล้วก็ข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยนะครับ หากผมเอาข้อมูลไหนเนี่ยมาบอกต่อมันผิดพลาดยังไงเนี่ยผมขอน้อมรับความผิดพลาดไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ สามารถแนะนำติชมได้นะครับ บางทีผมอาจจะไปเอาข้อมูลมั่วซั่วมาหรือยังไงเนี่ยบอกได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ แยกเล่นกันอยู่2บล็อกนะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือบล็อกไม่มีผดเป็นบล็อกที่เขาเล่นหากัน แล้วก็บล็อกมีผดเป็นบล็อกที่ยังไม่เล่นกันนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่ในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญบล็อกที่ไม่เล่นนะครับ สังเกตตรงนี้ หน้าเหรียญนะครับ มันจะมีผดตามผิวเหรียญถ้าตรงนี้จะเป็นก้อนใหญ่หน่อยตรงนี้ สังเกตจุดนี้ก็ได้ครับ แต่จริงๆตามผิวเหรียญเนี่ยมันก็จะมีผดเล็กๆอยู่นะครับ ผดเล็กๆอยู่ บล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่ปั๊มที่หลังนะครับ เป็นบล็อกที่ปั๊มที่หลัง แต่ถ้าเป็นบล็อกแรกเนี่ย เป็นน่าเก็บมากนะครับมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ ผมพยายามจะดูข้อมูลว่ารุ่นนี้มีเนื้อเงินมีเนื้อนวะหรือเปล่า แต่ว่าผมหาข้อมูลไม่เจอนะครับ ที่หาข้อมูลมาได้ก็คือเจอเป็นบล็อกแรกกระไหลทองอันนี้เห็นนะครับ เป็นบล็อกกระไหลทองเจอ ส่วนพวกเนื้อเงินเนื้อนวะอะไรเงี้ยผมหาข้อมูลไม่เจอนะครับ เรามาดูเหรียญที่ผมถือเนาะ ดูผิวพรรณเนี่ยถ้าดูโดยรวมอะผมก็เข้าใจนะว่าแบบเป็นพระปีแบบพศลึกๆนะครับ ดูผิวดูอะไรเงี้ยดูธรรมชาติเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างมีอายุนะครับ มีพี่ๆหลายๆท่านบอกนะครับว่าบล็อกกากเนี่ยจริงๆก็เป็นบล็อกที่ทันหลวงพ่อแช่มนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องค่านิยมอะไรเงี้ยเขาจะเล่นบล็อกที่ไม่มีกากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยตัดนะครับเห็นไหมเอ่ย ผมว่ารุ่นนี้ก็น่าสะสมนะครับปัจจุบันเนี่ย ถ้าพูดถึงบล็อกที่ไม่มีกากใช่ไหมครับปัจจุบันราคาเล่นหาแบบแทบไม่มีเลยเงี้ยเวลาเราไปเจอตามกอง เราก็เช่าเก็บได้นะ20 บาท30 บาทไม่แน่อนาคตอาจจะแบบมีราคาก็ได้นะครับเพราะว่า1เหรียญเนี่ยประธานหลวงพ่อเนาะ ส่วนตัวนะถ้าผม เจอแบบ ได้มาฟรีๆได้มาถูกๆอะไรเงี้ยผมก็เก็บนะครับ อนาคตเชื่อว่ามีราคาพระเครื่องของหลวงพ่อแช่มนะครับหลายๆรุ่นน่ะหลายๆรุ่นเลย ปัจจุบันเนี่ยมีราคาแบบ เยอะมากเลยนะครับถือว่าหลายรุ่นมากๆจริงๆนะครับ หลวงพ่อแช่มนี่ น่าสะสมนะครับผมว่าอนาคตเนี่ย น่าจะลองหลวงพ่อเงินนะครับจริงๆเพราะว่าพระเครื่องของหลวงพ่อเงินเนี่ยปัจจุบันราคาก็ ไปสูงแล้วเนาะ ส่วนราคาผมลืมบอกเรื่องราคาที่ผม เช็คมาตามเว็บยูตาม ในกลุ่มประมูลของวัดดอนยายหอมนะครับ ผมบอกราคาคร่าวๆแล้วกันเนาะ ราคาปัจจุบันนะครับปลายปี 2566 ยังมีบล็อกแรกนะครับมีการซื้อขายกันอยู่ไม่เกิน 1,000 แล้วกันผมเห็นบางพี่บางคนก็ขาย800 900ก็ขายได้นะ เห็นพี่ๆบางคนเอาไปลงประมูลก็ประมูลได้500 600อะไรเงี้ย ผมบอกราคาคร่าวๆแล้วกันว่าไม่เกินพัน แล้วก็ไปเจอข้อมูลหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเหรียญเนี่ยเล่นเหรียญบล็อกแรกอะสมัยก่อนเล่นกันเป็นพันเลย แสดงว่าตอนนี้นะราคาน่าจะลงมาหน่อยนะครับตามเศรษฐกิจ ปกตินะครับตอนนี้หลายๆหลวงพ่อก็ราคาลงเนาะบางหลวงพ่อ ราคาลงอย่างเดียวไม่ว่านะครับไม่มีคนซื้อด้วย หลวงพ่อแช่มเนี่ย น่าสะสมนะ ผม ศึกษาราคา พระเครื่องของหลวงพ่อเนี่ยมีหลายๆรุ่นเลยอะที่แบบเล่นหากันอะ ใครที่แบบว่ากำลัง อยากสะสมพระเครื่องเนาะหลวงพ่อแช่มเนี่ยผมว่าอนาคตดีนะครับอนาคตดี ส่วนข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หากใครยังไม่เข้าใจเนี่ย ผมแนะนำให้ไปถามพี่ๆที่เขาเล่นสายตรงผมเนี่ยก็เอาข้อมูลมาบอกต่อนะพยายามจะไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยรวบรวมข้อมูลมาบอกต่อนะครับ หากผมให้ข้อมูลอะไรมั่วซั่วไปยังไงกราบขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับสามารถ แสดงความคิดเห็นบอกได้นะครับหากผมแบบพาพี่ๆเพื่อนๆออกทะเลยังไงเนี่ยดึงผมกลับมาด้วยนะครับสวัสดีครับ